ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ผู้คนส่วนใหญ่ใช้เงินเหมือนหายใจ คือใช้เพราะต้องใช้ ใช้โดยไม่รู้ตัว และใช้เพราะถูกกดดันจากโลกภายนอกมากกว่าจากความต้องการจริง ๆ ในใจ เมื่อเราไม่รู้ตัวในการใช้เงิน เงินก็เหมือนสายน้ำที่ไหลออกจากมือ ทั้งที่เราไม่รู้ว่าไหลไปทางไหนและเพื่ออะไร หลายคนจึงรู้สึกเหมือนทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอ เงินเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างไร้ทิศทาง เพราะเงินไม่ได้ถูกใช้ด้วยสติ แต่ถูกใช้ด้วยสัญชาตญาณของความกลัว ความขาด และความอยากที่จะเป็นเหมือนใครสักคนที่เราเห็นบนหน้าจอ พระเซนเคยพูดว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เงินเพื่อชีวิต แต่ใช้เงินเพื่อความว่างในใจที่ตัวเองไม่เคยกล้าดูตรงๆ ประโยคนี้เหมือนค้อนเคาะลงกลางอก เพราะมันจริงยิ่งกว่าที่เรายอมรับ คนจำนวนมากใช้เงินเพื่อแก้ความเหงา ใช้เงินเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ใช้เงินเพื่อหลีกหนีปัญหา และสุดท้ายใช้เงินเพื่อปิดรูรั่วในใจที่ไม่เคยสมบูรณ์มาตั้งแต่แรก เมื่อเงินถูกใช้เพื่อปิดบาดแผล เงินจึงหมดไปอย่างรวดเร็ว และไม่เคยเติมเต็มอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว การใช้เงินอย่างมีสติเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่มักไม่เคยถามตัวเองว่า เราต้องการสิ่งนี้จริงๆไหม หรือเราต้องการความรู้สึกบางอย่างที่คิดว่าสิ่งนี้จะให้เรา เมื่อถามคำถามนี้บ่อยพอ ใจจะเริ่มเห็นความจริงว่าเงินไม่เคยเป็นปัญหาแท้จริง ปัญหาคือสิ่งที่เราอยากได้โดยไม่รู้ว่าอยากไปทำไม เมื่อใจมืด เงินก็ไหลไปในทางมืด แต่เมื่อใจสว่าง เงินก็ไหลไปในทางสว่าง การใช้เงินอย่างมีสติคือการตัดสินใจด้วยความชัดเจน ไม่ใช่ด้วยความอยากชั่ววูบ เป็นการมองทุกบาทว่าคือพลังงานที่เราปล่อยออกไปสู่โลก และมันจะกลับมาหาเราในรูปแบบใด รูปแบบหนึ่งเสมอ พระเซนเคยบอกว่า ทุกครั้งที่เจ้าจ่ายเงิน เจ้าได้หว่านพลังบางอย่างลงในโลกเสมอ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม คนที่ใช้เงินโดยมีสติคือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังหว่านอะไรลงไปในโลก และพร้อมได้รับผลกลับมาอย่างไม่หวั่นไหว การใช้เงินอย่างมีสติไม่ได้หมายถึงการประหยัดทุกอย่าง หรือการงดความสุข แต่คือการเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเราอย่างแท้จริง คือการใช้เงินเพื่อให้ชีวิตเติบโต ไม่ใช่เพื่อให้ใจหนีปัญหา และคือการใช้เงินให้กลายเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน เพราะทุกครั้งที่เราตัดสินใจด้วยสติ เรากำลังชำระใจให้ใสขึ้นทีละนิด ในอีกด้านหนึ่ง การใช้ใจอย่างมั่งคั่งคือการใช้พลังภายในมากกว่าพลังเงิน คนส่วนใหญ่ใช้เงินแก้ปัญหาที่ใจควรแก้ ใช้เงินซื้อเสียงของคนอื่น ใช้เงินซื้อมิตรภาพ ใช้เงินซื้อความรัก ใช้เงินซื้อความสำคัญ และใช้เงินซื้อคำชม ทั้งที่ของทั้งหมดนี้ไม่มีวันซื้อได้จริงในระยะยาว การใช้ใจอย่างมั่งคั่ง คือการรู้ว่าสิ่งมีค่าที่สุดในโลก ไม่ต้องการเงินในการได้มา แต่ต้องการใจที่อุดมและกล้าพอที่จะให้ คนที่ใจมั่งคั่งจะให้รอยยิ้มโดยไม่หวังอะไรตอบแทน จะช่วยเหลือโดยไม่คิดผลประโยชน์ จะสร้างคุณค่าโดยไม่ต้องการเครดิต จะฟังคนอื่นโดยไม่คิดแทรก และจะขอบคุณสิ่งเล็กๆ โดยไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรี เพราะเซนพูดไว้ชัดว่า เจ้าจนเพราะใจเจ้าไม่ได้ให้ ไม่ใช่เพราะเงินเจ้าไม่ได้มี คำว่าใจมั่งคั่ง ไม่ได้หมายถึงความร่ำรวยทางอารมณ์อย่างลอยๆ แต่มันคือมีพลังงานภายในมากพอที่จะไม่หวั่นไหว เมื่อโลกสั่นไหว การใช้ใจอย่างมั่งคั่งทำให้เงินเพียงเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย เมื่อใจมั่งคั่ง เจ้าจะใช้เงินอย่างสงบ ไม่ใช่ใช้เงินเพื่อกลบความว่างเปล่า เจ้าจะให้โดยไม่เจ็บปวด เพราะรู้ว่าการให้ไม่เคยทำให้เราเล็กลง เจ้าจะรับโดยไม่รู้สึกผิด เพราะรู้ว่าการรับคือส่วนหนึ่งของความสมดุล เจ้าจะขอบคุณโดยไม่ฝืน เพราะใจรู้คุณค่าของสิ่งที่เข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริง การใช้เงินอย่างมีสติกับการใช้ใจอย่างมั่งคั่ง เป็นสองสิ่งที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนลมหายใจเข้าออก เงินคือสิ่งที่เราปล่อยออกไปสู่โลก ใจคือสิ่งที่รับกลับเข้ามา เมื่อเงินออกไปด้วยสติ ใจจะเต็มกลับมาด้วยความมั่งคั่ง และเมื่อใจเต็ม เงินจะไหลกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำที่ไหลลงจากภูเขาโดยไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะขาด โลกที่เรากำลังสร้างไม่ใช่โลกที่รวยขึ้น แต่คือโลกที่ใจคนพอขึ้น เพราะเมื่อใจพอ เงินจะพอ และเมื่อใจมั่งคั่ง โลกทั้งใบจะเต็มไปด้วยพลังของการให้ที่ไม่เคยขาดตอน ชีวิตที่ใช้เงินอย่างมีสติจะสงบ และชีวิตที่ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง จะอุดมอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือหัวใจของธรรมะกับงานถิ่นที่แท้จริง คือการทำให้เงินไหลอย่างรู้ตัว และทำให้ใจไหลอย่างเป็นอิสระ คนเราต่างเกิดมาในโลกที่เงินกลายเป็นภาษาหลักของการอยู่รอด แต่ไม่มีใครบอกเราจริงๆ ว่าควรใช้เงินอย่างไร เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นภาระของชีวิต ความจริงคือ คนส่วนใหญ่ใช้เงินในฐานะเครื่องมือของอารมณ์ มากกว่าเครื่องมือของปัญญา บางคนใช้เงิน เพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น บางคนใช้เพราะความเหงา บางคนใช้เพื่อกลบความทุกข์ บางคนใช้เพื่อให้คนอื่นสนใจ และบางคนใช้เพื่อหลีกหนีความรู้สึกฝังลึกที่ตนเองไม่อยากเผชิญ สิ่งเหล่านี้คือการใช้เงินโดยไม่มีสติทำให้เงินไหลออกจากชีวิตเหมือนลมผ่านช่องว่างที่ปิดไม่สนิท แต่เมื่อเราเริ่มหันมาดูใจอย่างจริงจัง เราจะพบว่าทุกครั้งที่ใช้เงิน เรากำลังใช้พลังงานชีวิตแบบหนึ่ง และพลังงานนี้จะไปสร้างผลในใจของเราเสมอ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม พระเซนเคยกล่าวว่า การใช้เงินคือการภาวนาแบบหนึ่ง เพราะมันเผยให้เห็นว่า จิตของเจ้าเป็นอย่างไรในตอนนั้น ถ้าจิตเต็มไปด้วยความอยาก เงินจะไหลออกอย่างไร้ทิศทาง ถ้าจิตเต็มไปด้วยความกลัว เงินจะถูกกักเก็บจนแห้งแล้ง ถ้าจิตเต็มไปด้วยความโกรธ การใช้เงินจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าจิตเต็มไปด้วยสติ เงินจะกลายเป็นสะพานที่พาเราไปสู่ความสงบและความมั่งคั่งในระยะยาว การใช้เงินอย่างมีสติ ไม่ใช่การถามว่ามีเท่าไหร่ แต่คือการถามว่า ใจเราอยู่ตรงไหนตอนที่ใช้ เมื่อรู้ใจ เงินจะไม่ใช่อาวุธทำร้ายตัวเรา แต่จะเป็นครูที่ทำให้เรารู้จักตัวเองลึกขึ้นทุกวัน การใช้ใจอย่างมั่งคั่งในอีกด้านหนึ่ง คือมีพื้นที่ภายในมากพอ ที่ไม่ถูกโลกบีบให้ใช้ชีวิตตามความกลัว คนที่ใจมั่งคั่ง จะไม่ใช้เงินเพื่อซื้อความรัก แต่จะใช้เวลาและความจริงใจสร้างความสัมพันธ์ คนที่ใจมั่งคั่ง จะไม่ซื้อของเพื่อให้ตัวเองดูมีค่า แต่จะทำให้ตัวเองมีค่าด้วยการเติบโตภายใน คนที่ใจมั่งคั่ง จะไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อให้ใครมองว่าตนสำคัญ เพราะเขารู้ว่าความสำคัญที่แท้ คือการเป็นประโยชน์ต่อโลกไม่ว่ามากหรือน้อย นี่คือความมั่งคั่งที่เงินไม่สามารถซื้อได้ และไม่มีใครแย่งไปได้ คนจำนวนไม่น้อย พยายามสร้างความมั่งคั่งด้วยการสะสมตั้งแต่บ้าน รถ โทรศัพท์ เสื้อผ้า ของใช้ แต่ลืมไปว่า ความมั่งคั่งจริงๆ ต้องเริ่มจากใจที่รู้จักความพอ และใจที่ให้ได้ แม้มีไม่มาก พระเซนกล่าวว่า เจ้ารวยได้ด้วยสิ่งที่มีน้อยนิด ถ้าเจ้ารู้จักใช้มันให้เต็มอิ่ม คนที่ใจมั่งคั่งจึงสามารถมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะเขาไม่ได้พึ่งพาวัตถุ เพื่อเติมเต็มตัวเอง แต่ใช้วัตถุอย่างรู้คุณค่า และพอดีกับชีวิต คนที่ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ เขาจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แต่จำเป็นต้องมีสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเขา นี่คือหัวใจของความมั่งคั่งเชิงปัญญา ไม่ใช่ความมั่งคั่งเชิงเปรียบเทียบ เราไม่จำเป็นต้องมีมากกว่าใคร แต่ต้องรู้สึกเต็มภายในมากพอที่จะไม่ต้องต่อสู้เพื่อการยอมรับจากคนทั้งโลก การใช้เงินอย่างมีสติ คือการตัดสินใจบนพื้นฐานของปัญญา การใช้ใจอย่างมั่งคั่ง คือการตัดสินใจบนพื้นฐานของความอุดมภายใน
ทั้งสองอย่างนี้รวมกัน จะทำให้ชีวิตเบาขึ้นทันทีเหมือนยกหินหนักออกจากอก เมื่อเราใช้เงินด้วยสติ เงินจะถูกใช้ไปในสิ่งที่สร้างอนาคต ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายอนาคต เมื่อเราใช้ใจอย่างมั่งคั่ง ความสัมพันธ์จะเติบโต ความสุขจะเพิ่มขึ้น และความกลัวจะจางหายไปอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนเชื่อว่า ความมั่งคั่งคือจำนวนเงินที่มี แต่แท้จริงแล้ว ความมั่งคั่งคือจำนวนความสงบที่ใจเราถืออยู่ คนที่มีเงินแต่ไม่มีสติ คือคนที่ยิ่งมีมากยิ่งกลัวมาก คนที่ใจมั่งคั่ง แม้มีไม่มาก คือคนที่ยิ่งใช้ ยิ่งรู้สึกเต็ม ยิ่งให้ ยิ่งรู้สึกอุดม และยิ่งเจออุปสรรค ก็ยิ่งเห็นว่ามันคือบทเรียนไม่ใช่ภัยพิบัติ การใช้เงินอย่างมีสติ และใช้ใจอย่างมั่งคั่งเป็นเหมือนการเต้นรำระหว่างปัญญาและเมตตา เป็นการใช้โลกวัตถุเพื่อสนับสนุนโลกภายใน และใช้โลกภายในเพื่อชี้นำโลกภายนอก คนที่ทำเช่นนี้ได้จะไม่เหนื่อยแม้ต้องทำงานหนัก เพราะเขารู้ว่ากำลังสร้างคุณค่า ไม่ใช่แค่สร้างตัวเลข เขาจะไม่หวั่นไหวเมื่อเงินน้อยลง เพราะเขารู้ว่าใจยังเต็มอยู่ และเขาจะไม่หลงตัวเองเมื่อมีเงินมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือของชีวิต ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคือ ไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อน ถึงจะใช้ใจอย่างมั่งคั่ง และไม่จำเป็นต้องใช้ใจอย่างมั่งคั่งก่อน ถึงจะใช้เงินอย่างมีสติ ทั้งสองอย่างเริ่มได้ทันทีจากจุดที่เราอยู่ตอนนี้ การใช้เงินอย่างมีสติทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีทิศทาง การใช้ใจอย่างมั่งคั่งทำให้เรามีแรงเดินต่ออย่างไม่หวั่นไหว เมื่อทั้งสองรวมกัน ชีวิตจะเปลี่ยนจากการเอาตัวรอด มาเป็นการมีพลังในการสร้างโลกของตัวเอง และนี่คือหัวใจของธรรมะและการเงินที่แท้จริง คือการใช้ชีวิตอย่างรู้ตัว ใช้เงินอย่างมีสติ และใช้ใจอย่างมั่งคั่งในทุกลมหายใจของเรา โลกใบนี้มักหลอกให้เราเชื่อว่า โลกใบนี้มักหลอกให้เราเชื่อว่า เงินคือคำตอบของปัญหาทั้งหมด แต่ความจริงแล้ว เงินเป็นแค่ไฟฉาย ที่ทำให้เราเห็นทาง ไม่ใช่เส้นทางเอง คนจำนวนมากเข้าใจผิดและใช้เงินเพื่อวิ่งหนีความกลัว แต่คนที่รู้เท่าทันใจ จะใช้เงินเพื่อเดินเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ความจริงนั้นคือใจที่สงบ ใจที่มั่นคง และใจที่รู้ตัวว่าตัวเองต้องการอะไร การใช้เงินอย่างมีสติจึงไม่ใช่การคิดให้ละเอียดทุกบาททุกสตางค์ แต่คือการเข้าใจว่า ทุกการใช้เงินกำลังเปิดเผยคุณภาพของจิตใจ ณขณะนั้น ถ้าใจเราขาด ความอยากจะพาเงินออกไปอย่างรวดเร็ว ถ้าใจเรากลัว การใช้เงินจะเต็มไปด้วยความเครียด ถ้าใจเรามืด เงินที่ใช้จะสร้างผลลบตามมา แต่ถ้าใจเรามีสติ เงินทุกบาทจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่นคง พระเซนเคยกล่าวว่า การใช้เงินโดยไม่รู้ตัวคือการเดินในความมืด แต่การใช้เงินด้วยสติ คือการส่องไฟไปที่ทางที่เรากำลังก้าวเดิน ทุกการจ่ายจึงเหมือนการเลือกทางชีวิตทีละก้าว ว่าเรากำลังเดินไปสู่แสงสว่าง หรือกำลังเดินลึกสู่ความวุ่นวายหนักกว่าเดิม คนที่ใช้เงินอย่างมีสติไม่ใช่คนที่ประหยัดที่สุด แต่เป็นคนที่ชัดเจนที่สุดในใจ เพราะเขารู้ว่า เงินคือพลังชีวิต และพลังชีวิตควรจะใช้เพื่อสิ่งที่สร้างประโยชน์ทั้งต่อตนเองและโลก ไม่ใช่เพื่อเผาไหม้ใจตัวเองไปกับความอยากชั่ววูบ การใช้ใจอย่างมั่งคั่งในอีกด้านหนึ่ง คือการสร้างความรู้สึกอุดมจากภายใน ไม่ว่ามีมากหรือน้อย ใจที่มั่งคั่งคือใจที่ไม่ขาด ใจที่ไม่ขาดคือใจที่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่ตนเองมี มากกว่าการจ้องมองสิ่งที่หายไป คนที่ใจมั่งคั่งสามารถกินข้าวธรรมดาให้รู้สึกอิ่มลึก เพราะใจเขาเต็ม เขาสามารถอยู่ในบ้านธรรมดาแต่รู้สึกอบอุ่น เพราะใจเขามีความหมาย เขาสามารถทำงานธรรมดาแต่มีความสุข เพราะใจเขารู้ว่าตนเองกำลังก้าวหน้าในเส้นทางของตนเอง ไม่ใช่เส้นทางของการเปรียบเทียบ พระเซนกล่าวว่า ผู้ที่รู้จักพอไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่เป็นคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ใจมั่งคั่งไม่ใช่ความมั่งคั่งที่ต้องรอความสมบูรณ์แบบจากภายนอก แต่มันเป็นภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ ที่ทำให้เรายืนหยัดในวันที่เงินน้อย และทำให้เราไม่หลงตัวเองในวันที่เงินมาก คนที่ใจมั่งคั่งจะไม่ใช้เงินเพื่อพิสูจน์คุณค่า แต่จะใช้ความจริงใจ ความเมตตา ความเป็นประโยชน์และความดีงามพิสูจน์ตัวเองแทน นี่คือพลังที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินใด ๆ ในโลก เพราะเงินเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ แต่คุณค่าของใจที่มั่งคั่งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามการกระทำของเรา การใช้เงินอย่างมีสติ และการใช้ใจอย่างมั่งคั่งจึงเหมือนสองปีกของนกที่พาชีวิตบินไปได้สูง และไกลกว่าที่เราเคยคิด เมื่อเราใช้เงินโดยมีสติ เงินจะไม่เป็นบ่วง แต่จะเป็นเครื่องมือ และเมื่อเราใช้ใจอย่างมั่งคั่ง ใจจะไม่เป็นภาระ แต่จะเป็นพลังที่คอยผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม คนที่มีสองสิ่งนี้จะไม่จมอยู่กับความเครียดทางการเงินไม่ว่าจะมีเงินมากหรือน้อย เพราะเขารู้ว่าความมั่นคงที่แท้คือภาวะของใจ ไม่ใช่จำนวนตัวเลขในบัญชี เราถูกสอนให้เก็บเงินมาตลอด แต่เราไม่เคยถูกสอนให้เก็บสติ เราถูกสอนให้หาเงินแต่ไม่เคยถูกสอนให้หาใจที่อิ่ม การใช้เงินอย่างมีสติทำให้เงินเป็นเครื่องมือของความสงบ การใช้ใจอย่างมั่งคั่งทำให้ชีวิตเป็นเครื่องมือของความดี เมื่อสองสิ่งนี้สัมพันธ์กัน ชีวิตจะเปลี่ยนจากการดิ้นรน มาเป็นการเดินอย่างรู้ตัวและมั่นคง คนที่ใช้เงินอย่างมีสติจะไม่ซื้อสิ่งที่ทำลายอนาคตเพื่อแลกกับความสุขชั่วคราว คนที่ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง จะไม่ยอมให้ความโลภขโมยความสงบในปัจจุบัน พระเซนบอกว่า เจ้าจะรู้ว่าใจมั่งคั่งเมื่อเจ้าสามารถให้ได้โดยไม่เจ็บ และรับได้โดยไม่กลัว นี่คือจุดเริ่มต้นของความอุดมในชีวิต ความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้ยังส่งผลต่อวิธีที่เรามองคนอื่น คนที่ใช้เงินอย่างมีสติจะเห็นว่าการใช้เงินซื้อของให้ตัวเอง ไม่เคยให้ความสุขยั่งยืนเท่ากับการใช้เงินเพื่อสร้างความหมาย คนที่ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง จะรู้ว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการหมุนเวียนพลังดีที่กลับมาหาเราเสมอ ในรูปแบบใด รูปแบบหนึ่ง ความมั่งคั่งของใจคือความสามารถในการรัก ความสามารถในการให้ ความสามารถในการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และความสามารถในการมองทุกสถานการณ์เป็นครู เมื่อเราผสมผสานสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน ชีวิตจะมีจังหวะที่ลงตัว เหมือนเสียงลมผ่านใบไผ่ เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ค่อยๆตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนโยน เราจะเริ่มเห็นว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เป้าหมายไกลโพ้น แต่เป็นสภาวะของใจที่เกิดขึ้นในทุกลมหายใจที่เรารู้ตัว ใช้เงินอย่างมีสติเพื่อให้ชีวิตมีราก ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง เพื่อให้ชีวิตมีปีก เมื่อรากมั่นคงและปีกแข็งแรง ชีวิตจะโผบินเหนือความกลัว ความขาดและความวุ่นวายไปสู่จุดที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือหัวใจของธรรมะกับการเงินที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงินหรือใช้เงิน แต่คือการเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง และสร้างชีวิตที่เต็มด้วยคุณค่าและความหมายในทุกช่วงจังหวะของมัน
มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตภายใต้กฎของโลกวัตถุโดยไม่รู้ตัว เรารู้ว่าต้องหาเงิน แต่ไม่รู้ว่าต้องดูแลใจระหว่างหาอย่างไร
เรารู้ว่าต้องจ่ายเงิน แต่ไม่รู้ว่าควรใช้เพื่ออะไร เรารู้ว่าต้องประหยัด แต่ไม่รู้ว่ากำลังประหยัดเพราะความกลัว หรือเพราะความพอดี ในความวุ่นวายของโลกยุคนี้ สติคือสิ่งแรกที่หายไป และเงินคือสิ่งแรกที่ถูกใช้โดยขาดสติ การใช้เงินอย่างมีสติ จึงไม่ใช่ทักษะธรรมดา แต่เป็นศิลปะของการอยู่รอดทั้งกายและใจ การใช้เงินอย่างมีสติ คือการรู้ว่าทุกบาทมีทิศทาง ทุกการจ่ายมีแรงส่ง และทุกการตัดสินใจทางการเงิน คือการวาดเส้นของอนาคตในแบบที่เราเลือกเอง เงินคือพลังงานที่ตอบสนองต่อเจตนาอย่างรวดเร็ว ถ้าใช้ด้วยความอยาก เงินจะนำเราไปสู่ความขาด ถ้าใช้ด้วยความกลัว เงินจะนำเราไปสู่ความวิตก ถ้าใช้ด้วยความโลภ เงินจะนำเราไปสู่ความทุกข์ แต่ถ้าใช้ด้วยสติ เงินจะนำเราไปสู่ความมั่นคงและความสงบ พระเซนกล่าวว่า การใช้เงินคือการบอกจักรวาลว่าชีวิตเจ้ากำลังเดินไปในทางไหน คำพูดนี้ไม่ใช่คำคม แต่เป็นความจริงของพลังงานที่เกิดขึ้นในทุกการจ่ายเงินของเรา ลองสังเกตดู ทุกครั้งที่เราใช้เงินด้วยความรีบร้อน ใจจะคับแคบลง แต่ทุกครั้งที่เราใช้เงินอย่างรู้ตัว ใจจะกว้างขึ้น แม้จะจ่ายไปมากกว่าก็ตาม เพราะสิ่งที่ทำให้ใจแคบ ไม่ใช่จำนวนเงินที่ออกไป แต่คือความกลัวที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนั้น เมื่อใจมั่งคั่ง การใช้เงินไม่ใช่เรื่องหนัก แต่เมื่อใจขาด การใช้เงินเล็กน้อยก็กลายเป็นภาระใหญ่ นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากรู้สึกกดดัน ทั้งที่รายได้ไม่ได้แย่ เพราะภาระที่กดทับไม่ใช่ตัวเลข แต่คือสภาพของใจที่แบกความกังวลไว้ทั้งวัน การใช้ใจอย่างมั่งคั่ง คือการมีพื้นที่ภายในมากพอ ที่จะไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ทางการเงิน ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก ไม่ว่ารายได้จะมากหรือน้อย ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ใจมั่งคั่ง คือใจที่มีศรัทธาในเส้นทางของตัวเองมากกว่าความกลัวในความไม่แน่นอนของโลก ความมั่งคั่งจริงๆไม่ได้เริ่มจากบัญชีธนาคาร แต่เริ่มจากบัญชีจิตใจ ถ้าใจเราขาด เราจะเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าใจเราเต็ม ต่อให้มีน้อย เราก็ไม่รู้สึกขาด พระเซนกล่าวว่า ความจนคือใจที่ไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่มี แต่ความมั่งคั่งคือใจที่ใช้ทุกอย่างอย่างรู้คุณค่า คำนี้สะท้อนหัวใจของการใช้เงินอย่างมีสติ และการใช้ใจอย่างมั่งคั่งได้อย่างตรงที่สุด คนที่ใจมั่งคั่งจะจัดการเงินได้ดีกว่าเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาสงบกว่า ความสงบภายในทำให้มองเงินอย่างไม่หลงไหลและไม่กลัว ทำให้กล้าตัดสิ่งฟุ่มเฟือยออกโดยไม่รู้สึกเสีย และทำให้รู้จักเลือกสิ่งที่มีคุณค่าจริงต่อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆ การเรียนรู้ การพักผ่อน สุขภาพ หรือการให้ความรักกับคนรอบตัว คนที่ใจขาดจะใช้เงินซื้อสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะเติมเต็มตัวเอง เช่น ของแพง การอวด การสะสม แต่คนที่ใจเต็มจะใช้เงินซื้อเวลาที่มีคุณค่า ซื้อการเติบโต ซื้อความสัมพันธ์ที่ดี ซื้อการพัฒนาตัวเอง และซื้อความสงบของใจ การใช้เงินอย่างมีสติทำให้เราใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น การใช้ใจอย่างมั่งคั่งทำให้เราไม่ใช้เงินไปกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตหนักลง เรามักคิดว่าเงินสร้างความมั่นคง แต่แท้จริงแล้ว ใจที่มั่นคงต่างหากที่ทำให้เราจัดการเงินได้ดี คนที่มีใจมั่งคั่งจะไม่ใช้เงินเกินฐาน ไม่ใช่เพราะเขาจน แต่เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในการซื้อสิ่งที่ไม่มีความหมาย เขาจะไม่ยืมเงินเพื่อพยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ เขาจะไม่ซื้อความสุขชั่วคราวเพื่อแลกกับความเครียดระยะยาว เขาจะไม่ใช้เงินเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง แต่จะใช้ชีวิตที่ดีเป็นเครื่องพิสูจน์แทน คนที่ใช้ใจอย่างมั่งคั่ง จะไม่หวั่นไหวต่อความสำเร็จของคนอื่น เพราะเขารู้ว่าเวลาของทุกคนไม่เหมือนกัน หนึ่งปีของคนหนึ่งอาจเป็นหนึ่งวันของอีกคนหนึ่ง ความอุดมภายในทำให้เขาไม่แข่งขันกับใครนอกจากตัวเอง การใช้เงินอย่างมีสติทำให้เรารู้ว่าความมั่งคั่งไม่ใช่การมีมากที่สุด แต่คือการไม่ใช้เกินความจำเป็น และการใช้ใจอย่างมั่งคั่งทำให้เรารู้ว่าความสงบไม่ใช่ไม่มีปัญหา แต่คือมีปัญญาในใจพอที่จะรับมือ เมื่อเราใช้เงินด้วยสติ เงินจะกลับมาหาเราในรูปแบบของโอกาส ความรู้ ความสัมพันธ์ และความสงบ เมื่อเราใช้ใจอย่างมั่งคั่ง ใจจะกลับมาหาเราในรูปแบบของพลัง ความมั่นคง และความอิ่มลึกที่ไม่มีวันหมด โลกสอนให้หาเงิน แต่ธรรมะสอนให้เราหาใจ โลกสอนให้เราแย่ง แต่ธรรมะสอนให้เราแบ่ง โลกสอนให้เราสะสม แต่ธรรมะสอนให้เราไหลลื่น โลกสอนให้เราวัดความสำเร็จด้วยตัวเลข แต่ธรรมะสอนให้เราวัดความสำเร็จด้วยความสงบ เมื่อเรารวมสองโลกเป็นหนึ่งเดียว ชีวิตจะพอดีอย่างประหลาด ไม่ขาด ไม่เกิน ไม่หนักและไม่เบา มันคือสมดุลที่เกิดขึ้น เมื่อเราใช้เงินอย่างมีสติ และใช้ใจอย่างมั่งคั่ง และเมื่อถึงจุดนั้น เราจะเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ในใจเราตั้งแต่แรก และรอเพียงให้เรามองเห็นมันอย่างชัดเจน
ในวันที่มนุษย์ทั้งโลกเผชิญความไม่แน่นอน ทั้งเศรษฐกิจผันผวน อาชีพเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าความคิด และความกดดันจากสังคมสูงขึ้นทุกวัน เงินจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือดำรงชีพ แต่กลายเป็นตัวกำหนดความรู้สึก ความมั่นใจ และคุณค่าของตัวเองแบบที่เราไม่ทันรู้ตัว เราจึงเห็นผู้คนมากมายที่มีรายได้ดี แต่ใจไม่สงบ มีเงินเก็บ แต่ไม่มั่นคงทางใจ มีของมากมาย แต่รู้สึกว่างเปล่าจากข้างใน นั่นเพราะเขาใช้เงินตามโลกภายนอก แต่ไม่ได้ใช้ใจตามโลกภายใน การใช้เงินอย่างมีสติ คือการดูให้ลึกลงไปว่า เรากำลังใช้เงินเพื่ออะไร เพื่อเติมเต็มชีวิต หรือเพื่อหนีบางอย่างในชีวิต เพื่อโตขึ้น หรือเพื่อกลบสิ่งที่เราไม่อยากเจอ ความต่างเล็กๆสองอย่างนี้ คือเส้นแบ่งของชีวิตที่พาเราไปสู่ความสงบ หรือความเหนื่อยล้าที่ยืดยาว พระเซนเคยกล่าวว่า เจ้าจะรู้ได้ว่าใจตัวเองอยู่ระดับใด จากวิธีที่เจ้าจ่ายเงินในวันที่รู้สึกไม่ดี คำนี้เปิดเผยความจริงว่า เงินไม่ใช่แค่สกุลเงิน แต่เป็นภาษาของจิตใจ เราใช้เงินเพื่อพูดสิ่งที่บางครั้งไม่กล้าพูดออกมา บางคนใช้เงินเพื่อขอความรัก บางคนใช้เพื่อหาการยอมรับ บางคนใช้เพื่อปลอบใจตัวเอง บางคนใช้เพื่อซ่อนความเหนื่อยที่พูดไม่ได้ และบางคนใช้เพื่อยืนยันว่าตนเองยังควบคุมชีวิตได้อยู่ การใช้เงินอย่างมีสติจึงไม่ใช่แค่วางแผนการเงิน แต่คือการสังเกตใจที่เป็นผู้กำลังตัดสินใจ และเมื่อการสังเกตนี้ลึกพอ เราจะเริ่มเห็นว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการมีเงินมากขึ้น แต่เกิดจากการมีพื้นที่ภายในมากพอที่ไม่ถูกความกลัวบังคับ เมื่อใจเริ่มสงบ การใช้เงินจะไม่ถูกควบคุมด้วยความอยากหรือความกลัว แต่ถูกนำด้วยสติและความพอดี การใช้ใจอย่างมั่งคั่งจึงเป็นการสร้างความอุดมลึกๆ ที่เงินไม่อาจสร้างได้ คนที่ใจมั่งคั่งจะไม่พยายามซื้อความสุข แต่จะสร้างความสุข คนที่ใจมั่งคั่งจะไม่ใช้เงินซื้อภาพลักษณ์ แต่จะสร้างตัวตน คนที่ใจมั่งคั่งจะไม่ใช้เงินซื้อความหมาย แต่จะสร้างความหมายจากสิ่งที่ทำในทุกวัน คนแบบนี้ไม่ว่าจะมีเงินมากหรือน้อย เขาจะมีความสุขที่มั่นคงกว่าคนที่มีเงินแต่ไม่มีใจรองรับ เพราะความมั่งคั่งจริง ๆ อยู่ในความรู้สึกไม่ใช่ในจำนวน ความอิ่มในใจคือความรวยที่ไม่มีวันหาย ความสงบคือความมั่งคั่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และความเข้าใจคือทรัพย์สมบัติที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ใช้ ในช่วงท้ายของการเดินทางชุดนี้ เราเริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่า เงินไม่ใช่ศัตรูของธรรมะ และธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลจากชีวิตการเงิน ทั้งสองคือเพื่อนที่ช่วยกันทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพที่สุด เงินคือโลกภายนอกที่เราต้องจัดการด้วยสติ และใจคือโลกภายในที่เราต้องดูแลด้วยความมั่งคั่ง เมื่อสองโลกนี้สมดุลกัน ชีวิตจะเปลี่ยนจากความวุ่นวายไปสู่ความมั่นคง เปลี่ยนจากความกลัวไปสู่ความเข้าใจ เปลี่ยนจากความขาดไปสู่ความอุดม และนี่คือความสมบูรณ์ของชุดใหญ่ ใช้เงินอย่างมีสติ และใช้ใจอย่างมั่งคั่ง แต่เรื่องราวของเรายังไม่จบ เพราะยังมีคำถามหนึ่งที่สำคัญกว่า และเป็นประตูสู่ EP ต่อไป คำถามที่พระเซนเคยเว้นไว้ว่า แล้วเมื่อเจ้ามีทั้งสติและใจที่มั่งคั่ง เจ้าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป
คำถามนี้คือทางเข้าสู่บทถัดไปของเส้นทางธรรมะกับการเงิน เพราะเมื่อใจพร้อม เงินพร้อม และตัวเราพร้อม โลกจะเริ่มเรียกให้เราสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อตนเองและผู้อื่น นี่คือปลายเปิดของชุดนี้ และคือจุดเริ่มต้นของ EP ถัดไป ที่จะพูดถึงพลังของการให้ การไหลของบุญ และเศรษฐกิจที่สร้างจากความอุดมนีมาอย่างแท้จริง